หากคุณเป็นคนที่ดูรายการแข่ง League of Legends คงไม่มีใครไม่รู้จัก ADC ระดับ Super Stars อย่าง Doublelift Doublelift เขาเกิดและเติบโตในประเทศอเมริกา โดยเขาเป็นเด็กที่ชอบเล่นเกมตั้งแต่เด็ก โดยเครื่องแรกที่เขาได้เล่นก็คือ Nintendo หกสิบสี่ และหลังจากนั้นพี่ชายเขาได้ซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ จึงทำให้คอมพิวเตอร์เครื่องเก่านั้นตกไปเป็นของเขา ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ได้เล่นเกม MOBA เป็นครั้งแรก ก็คือเกม Dota Warcraft และ Hero of Newerth หรือ HoN นั่นเอง และหลังจากนั้นเกม League of Legends ก็ได้เปิดตัวนั่นเอง เขาก็ได้เลิกเล่นเกมอื่นๆ มาเล่นเกม League of Legends ทันที และตัวที่เขามักเล่นก็คือ Blitzcrank จึงทำให้ตำแหน่ง Pro Player ของเขาก็คือตำแหน่ง Support ในครั้งแรกที่เริ่มเดบิวต์ โดยเริ่มแรกเขาเล่นกับเพื่อนที่ชื่อ Hotshot จี จี โดยไต่ rank จนมีชื่อเสียงในระดับหนึ่ง หลังจากนั้นเพื่อนเขาได้ชวนเข้าทีม Counter Logic Gaming หรือ ซี แอล จี และในการแข่งขันครั้งแรกนั้น เขาสามารถจบในอันดับที่ สี่ ของรายการแข่งขัน World ครั้งแรก เขาก็มุ่งมั่นในการแข่งขันเกมมาตลอด มีทั้งย้ายทีมไปในหลาย ๆ ทีม เช่นทีมเคิร์ดทั้งกลับมาทีม ซี แอล จี หรือจะเป็นไปเล่นให้กับทีมอย่าง Liquid และล่าสุดเขาได้ประกาศรีไทร์ตัวเองจากการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อย โดยปัจจุบันเขาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เขาเริ่มการแข่งขันตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปี โดยเจ้าตัวได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า การเป็นผู้เล่นในลีกอาชีพนั้นทำให้ผมได้ค้นพบตัวเอง มันเหมือนกับว่าผมเป็นคนที่ผมใฝ่ฝันอยากจะเป็น และผมภูมิใจในตัวเองที่ทำงานอย่างหนัก โดยไม่ละอายใจที่เป็นคนชอบเล่นเกม ชื่อเสียงของเขานั้นเป็นที่ยอมรับอย่างมากในฝั่งอเมริกาเหนือ Doublelift ได้เป็นส่วนหนึ่งของรายการแข่ง แอล ซี เอส รวมถึงได้โอกาสแข่งเวทีระดับโลกแทบทุกปี สุดท้ายนี้เราหวังว่าคุณจะมีความสุขในเส้นทางชีวิตของคุณ Doublelift
Looking for the Quadra, not gonna get it that time. It's a triple for Doublelift. He's looking for Bjergsen. Take the Nexus Turrets, and they're gonna take a trip to World to be your two thousand fifteen Summer Split.
หากท่านดูและชอบใจอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ